หุ้นสหรัฐอเมริกาที่ยังน่าสนใจอีก 10 ปีข้างหน้า 1. เทคโนโลยี Apple APS ผู้นำด้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเทคโนโลยีเช่น iPhone iPad Mac และบริการต่างๆ เช่น Apple Music iCloud Microsoft MSFT มีความแข็งแกร่งในด้านซอฟต์แวร์ Windows Office และบริการคลาวด์ Azure Alphabet Google บริษัทแม่ของ Google ที่มีรายได้หลักจากโฆษณาออนไลน์และการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น AI และรถยนต์ไร้คนขับ NVIDIA Nvidia ผู้นำด้านชิปกราฟิก GPU สำหรับเกมและ AI และยังมีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าและคลาวด์คอมพิวติ้ง 2. พลังงานสะอาดและยานยนต์ Tesla TSLA บริษัทที่ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าและพลังงานสะอาดเช่นโซล่าและแบตเตอรี่มีแผนขยายตลาดในระดับโลก NextEra Energy NESL ผู้นำในด้านพลังงานหมุนเวียน พลังงานลมและแสงอาทิตย์ ซึ่งกำลังขยายตัวในช่วงหลายปีที่ผ่านมา 3. สินค้าอุปโภคบริโภค Procter Gamble PG บริษัทสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีแบรนด์หลากหลายเช่น Pampers Tide Gillette ซึ่งเป็นที่ต้องการในตลาดทั่วโลก Coca-Cola KO บริษัทเครื่องดื่มระดับโลกที่มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่นิยมทั่วโลกและมีการเติบโตอย่างยั่งยืน 4. การเงิน Visa Visa บริษัทชำระเงินดิจิทัลระดับโลกที่มีเครือข่ายการเงินครอบคลุมหลายประเทศ Mastercard Mastercard คล้ายกับ Visa เป็นผู้นำด้านเครือข่ายการชำระเงินที่รองรับทั้งการทำธุรกรรมในชีวิตประจำวันและธุรกิจ 5. สุขภาพและเทคโนโลยีทางการแพทย์ Johnson Johnson J&J บริษัทเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีผลิตภัณฑ์หลากหลายและอยู่ในอุตสาหกรรมสุขภาพที่มีเสถียรภาพ Pfizer PFE บริษัทเวชภัณฑ์ที่มีความสำคัญในตลาดยารักษาโรคและวัคซีนเช่นวัคซีนโควิด -19 6. การสื่อสารและโซเชียลมีเดีย Meta Platforms Meta ผู้นำด้านโซเชียลมีเดีย Facebook Instagram WhatsApp และยังมุ่งเน้นการพัฒนาเทคโนโลยี Metaverse Netflix Netflix ผู้ให้บริการสตรีมมิ่งที่มีฐานลูกค้าทั่วโลกและลงทุนในคอนเทนต์ที่หลากหลาย การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงผู้ลงทุนศึกษาข้อมูลก่อนที่จะลงทุนขอบคุณที่รับชมหากชอบอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ